สวัสดีครับ วันนี้ครับบริษัทสักกะหมาพาทัวร์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทัวร์ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับพระประแดง นี่เวลาบ่ายโมง พลพรรคลูกทัวร์ยังไม่มากันแล้วนะครับ มันยืนอยู่ทางนู้นนะครับ นู่นไกลๆนู่น หันกลับมาครับ ไม่ใช่อีป้าอีลุงพวกนั้นนะครับพวกนั้นนะครับ มันยังไม่มาครับวันนี้ลูกทัวร์เราไปแน่ๆก็มีคุณบอลนะครับ บอลนะครับ บอลสเตท
เฮ้ย
ใช่ครับ ใส่แว่นไป แต่วันนี้ไม่ได้เอาแผงลอตเตอรี่ไปนะครับ แต่งตัวเกาหลีชัดๆ
เกาหลี
ไปแล้วครับ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางเลยดีกว่ามุ่งหน้าสู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าวันนี้มีอะไรเด็ดที่บางน้ำผึ้งตามไปเลย ไป
รถขายไก่ นี่นิกกี้ผมถ่ายนิกกี้วะนิกกี้ซักผ้าอยู่ เฮ้ยเจน มาพี่อาร์มคืออาร์จะไม่นิกกี้สั่งนะ
ใช่เหรอ
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้น จะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา ตีรันฟันแทงคือคนจริง เราวัวกับจริงทั้งแกงเคยมาแรงแรงเราไปแรงจะไปมา หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้ ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไง ไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปละ ตกลงไหมตัดเลยไหม ตกลงไหม สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมาเสียแรงเกิดกันมา ลากกันให้ไปตาย ไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่เย่
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเรือวัดบางนานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ สมาชิก ในการมาทัวร์ครั้งนี้ครับเป็นลูกทัวร์บริษัทนะครับ แนะนำตัวก่อนนี่น้องอะไรครับ คนแรกน้องอะไร
ซ้าย
มองเนี่ยมองสบตาเหมือนมองหญิง
นะ
มองกล้องเหมือนมองหญิง <laughs> มือใคร มือกี้มือใคร
วิญญาณอาฆาต
ยาคาดอันนั้นเราขอเสียงยาคาดหน่อยครับ ยาอาฆาตครับ ใครครับนี่แนะนำนี่
แนะนำตัวดิแนะนำตัวก่อน
แนะนำ
ไหนเนี่ย
เนี่ยใครแนะนำดิ
แนะนำให้ทาง
นี่คือวิญญาณอาฆาต
ยาคาดชื่ออะไรมียาคาดชื่ออะไร
ชื่อแต้ว รุณีดานะ วันนี้จะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกัน
พูดดังๆนะพูดดัง
ไม่ต้องกลับ
ไหน
อายเขา
ใช่ว่า
เป็นเจ้าของทัวร์ด้วยเหรอ
โน่นครับคนสุดท้ายครับเพิ่งออกมาจากคุก
ชื่ออะไรครับ
บอลครับ
จะได้ยินเหรอ
มีแฟนยัง
มีแฟนยังครับ
มีครับ
มีแล้วเหรอครับชื่ออะไรครับ
อย่ารู้เลย ชื่ออักษรยอ
อ๋อนามนะอักษรย่อ
อักษรยอ
มีเบอร์แฟนไหมไอบอลบอก3ตัวเป็นเบอร์ตอง ตัวท็อปไอบอลบอก
ที่ไหนครับ
แฟนมันไง ตัวท็อป จังหวัดเพชรบุรี ไอ้เหี้ยังไม่เล่นเลยบอกจอยมึงก็บอกไม่ใช่ถนนเดี๋ยว จะไปหาตรงไหน
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้นจะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา ตีรันฟันแทงคือคนจริงเราวัวกระทิงทั้งแกงเคยมาแรงๆเราไปแรงจะไปมา หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไงไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปละ ตกลงไหม อัดเลยไหมตกลงไหม สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ช มาเสียแรงเกิดกันมา ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่เย่
ก็ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราแวะทานก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้ว่าร้านนี้อร่อยเปล่าเพราะกูเห็นคนเยอะกูก็เลยลองเข้ามานั่งดูนะครับ เดี๋ยวเราดูเมื่อกี้สั่งอะไรไปต้มยำเดี๋ยวรู้ ร้านอยู่ตรงเชิงสะพานนะถ้าใครเข้ามาก็จะเห็นคนแม่งเยอะๆร้านเนี้ย แต่กูว่าแม่งก็เยอะทุกร้านอ่ะ ไอ้เหี้ยเวลามาถ้ามาก็ดูๆนะครับ นี่อยู่กับน้องบอลบอลไม่กินเครื่องในแต่ชอบกินตับ
แล้วไหนบอกไม่กินเครื่องในไงแล้วกินทำไมชอบกินตับ
เมื่อกี้สั่งมันสั่งไม่เอาเครื่องใน
ไม่เอาเครื่องในแต่เอาตับอย่างเดียว
แต่ปกตินี่เห็นแดกตับ หลายตับเลย
ตับตับ
ตับ ล้วงลับตับแตกไม่มีที่นี่มีแต่ล้วงลับตับเตดนะครับตับเตด
เฮ้ยทำไมตับเตะอะครับ
800นะครับจานละ800
อ๋อจานละอุ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ย
เสียค่าห้องกินด้วยครับกินข้างนอกไม่ได้มันอุบาทนะ
อ๋อต้องกินแบบในห้องนะครับ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วเราจะมาดูว่าหน้าตาสภาพมันเป็นไงครับ คุ้มค่าการรอคอยไหม
ใช้
มาแล้วกูสั่งมาแล้วเนี่ยต้มยำ ชามเท่าไหร่วะเนี่ย
ดูหน้าตานะครับ
มีหมู2 ชิ้น ชิมก่อน ออกหวานแล้วนะ กูก็ไม่เห็นมีเครื่องในสักจานเลย
อืม
เฮ้ยมาดิ หวานไปว่ะ
ไม่เข้มข้นเลย
มีทีเดียวครับบางน้ำผึ้ง ถึงจะมี เหนื่อยมากครับการวอร์มร่างกายก่อนไปเดิน มึงทำได้ปะเนี่ย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่ง
น้ำแข็งใสครับ
มาทำอะไรครับ
ชอบใจ very happy
น้ำแข็งใส
แข็งใส
ชอบ
อร่อย
ชอบเที่ยววัดติดใจ
ประจำ
ไม่อยากกลับแล้วสิชอบ
มันมีสตรอเบอรี่
ติดใจ
อะไรน่ะ
ไม่อยากกลับ
ลิ้นจี่
นี่ครับนี่อะไรพี่
อันนี้เป็นลำไยครับ
ปลาลำไย สับปะรดครับ
ค่ะ
สับปะรดแล้วก็วุ้นมะพร้าว
จ้า
กินนี่
รับกี่แก้วคะ
เอาป่ะเอาอีกแก้วหนึ่ง
ผมด้วยเอา
ขอต่ออีกแก้วหนึ่งด้วยจ้า มีนมกับช็อกโกแลตน้องราดอะไรดีคะ
ราดนมครับ
จ้า
เรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้ สองคู่รักแห่งปีเขาทำอะไรกันอยู่
เหี้ย ถ่ายทำไมเนี่ย
คนใส่แว่นนะครับ เป็นเจ้าของบริษัท สักกะหมา
ทำไม
ส่วนคนนี้ครับ คือรปภ.เฝ้าบริษัท ส่วน คนนั้น
มัมไหนมึง
เรามาดูครับว่ารปภ.บริษัทกินอะไรกัน กินอะไรครับ
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the
ของบริษัทเขากินอะไรกัน ทานอะไรครับ
ข้าวราดแกงเนี้ย พะแนงเนี่ยเห็นไหม
เจ้าของบริษัทกินข้าวราดแกงครับตอนนี้
ขอราดแกงข้าวแกง
กูเป็นแค่ยาม
บ้าไหน
ประธานกรรมการรองผู้จัดการพนักงานแม่บ้านและรปภ
คุณเป็นทุกตำแหน่งอยู่นะ
อาจารย์ไปไหนดูดวงเหรอ
หาผมใหม่ บอกเนี่ย พูดอะไรก็
ครับเรามาดูพี่แว่นครับ พี่แว่นวันนี้ครับ กินทั้งก๋วยเตี๋ยว กินทั้งเคฟไอติม
บอกว่าที่นี่ของกินเยอะมากครับเยอะแล้วแบบว่า ค่อนข้างอร่อยอร่อย
วันนี้ไม่ทานอาหารญี่ปุ่นเหรอครับ
กินได้เรื่อยกินได้ทั้งวัน
อะไรอาหารญี่ปุ่นวะ
เฮ้ยกูลืมเอากระจุกใหม่แล้วว่ะ
โออิชิอะไรอะ ปกติเห็นโพสต์กินอาหารญี่ปุ่น ของเล่นก็มีนะครับอุ้ยพี่ทอมเจอแล้วครับ บัตรไลเยีย
ยามก็กดตีนอะไรวะ
กิ้วกิ้ว
ไม่รู้บท
Enjoy myself. I like it.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the sound, bump the sound.
เอาละครับตอนนี้เราจะเดินทางไป สวนศรีนะครับ
Yeah, brother.
ไปนั่งให้อาหารปลากัน
เขาเก็บบาส ใช้ครับเดี๋ยว
ระหว่างเดินครับเราก็มองดูของกิน ไม่รู้ใครจะซื้ออีก ไม่รู้ใครจะซื้อกินอีกรอบหรือเปล่า
โรตีเหรอ
ทะเลาะกันครับ
โรตีหรือขนมปังหรืออะไร
ทะเลาะกันครับอันนี้ ทะเลาะกันคือกิจวัตรประจำวันของเขา
อันนี้ไม่ได้ทะเลาะ อันนี้เรียกหยอกล้อหยอกล้อ
ครับอ๋อหยอกล้อครับนี่หยอกล้อ
หยอกล้อกันนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่ไหมครับผม อันนี้กิจกรรมนี้ต้องเกิดขึ้นทุกวันนะครับ
ก็สมานฉันท์ความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น
ครับผม ครับผม
มีอะไรกินมีอย่างนี้
หมูตาเต๊ะครับหมูตาเต๊ะ
เราก็ต้อง present ของที่นี่
แล้วเราก็มามองผู้หญิง
ออกไปไหนวะ
<laughs> เอาครับ มีคนซื้อนะครับ มันเล็งพี่หมูสะเต๊ะแล้ว ครับเราไปดูกันครับ หมูสะเต๊ะนี่ใครกินครับของใครครับ ของใครครับ ของไอ้บาสครับ ไอ้บาสกินหมูสะเต๊ะ
กี้เห็นว่าเขาเก็บบาสเห็นเขาเก็บบาสไหม
เขาเก็บอะไรอ่ะ
แผ่นใหญ่ๆเขาเก็บบาส
นะ
หมดยังวะเดี๋ยวมีกูดีเคดูเขาเก็บบาส
เจออีกแล้วครับคนนี้เสื้อดำเจอรอบที่6แล้วครับวันนี้ ผมเดินไม่ใช่ผมเจอทุกทีครับ
เออ
ถ่ายติดหนังหัวกูเลย
ดาวพลูโตครับเรามาดูดาวพลูโตกัน
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยมาอยู่
พระประแดง One Big Race นะครับวันนี้
วันเดดเลยนะครับพระประแดง
พระประแดง One Big Race นะครับ เป็นเนินครับกล้องหลุดมือภาพเป็นแสงครับ
ไม่
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้ง
จะช้าดิ
สัตว์แล้วเมื่อกี้บอกปวดขี้แล้วก็ให้ช้าๆ
นานหลายปี ติดอก
เอาเหี้ย
อะไรมึงวะ
ชอบใจสาวๆเมืองไทยนะก็ดู
ถ่ายไงถ่ายโห
มึงห่วงขี้ก่อนไหมเนี่ย
สวย ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ ชาวคณะสักกะหมาพาทัวร์ของเรานะครับตอนนี้ได้มาอยู่ที่ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ เป็นสวนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอพระประแดงใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีสีเขียวนี่พระประแดงนี่เป็นพื้นที่ที่มีสีเขียวที่ติดอันดับ4ของโลกครับว่าโอโซนอากาศดีมากเลยนะครับ ตลอดเวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่สวนยังนั้น มีแต่บ้านคนรวยนะครับวันนี้เราอยู่กับชาวทัวร์ของเราคุณบาสเป็นไงครับคุณบาสถามคุณบาสหน่อย
ดีครับ หิวมากเลยครับ เราพาดาราเกาหลีมาด้วยครับ
นู่นนะครับ ดาราเกาหลีครับกำลังถ่าย
นี่เดิน
music อยู่ครับ
กำลังเดินมาอยู่
ตอนนี้เขาหานางเอกนางเอกอยู่นะครับ มันเล็งเด็กแล้วครับเนี่ยมันเล็งเด็กนั่นน่ะมันเล็งเด็กนั่นน่ะ ตาล่อมตาล่อมแต่กูรู้ กูเคยทำ
เก็บไว้หน่อย
เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันนะครับ ที่นี่ปลาสวายปลาดุกปลาช่อนโอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นแต่มันก็ไม่ใหญ่กับบางอย่างหรอกครับ บางอย่างใหญ่กว่าไปครับ
อะไรใหญ่อะ
ผมแม่โป้งตีนคิดอะไรกันเนี่ยกูมองตีนเนี่ย หนังเรื่องแม่นาคครับเรื่องพี่มากพระโขนงนี่ เห็นป่ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะ
กินแกะก็กินก็ได้มั้งเนี่ย
ต้นจากอ่ะ
ต้นจาก
นี่แหละ location พี่มาก
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ถนนสวยนี่กูมาถ่ายหนังผีหรือว่าถ่ายอะไรเนี่ย
น้องเขาโกหกป่ะเนี่ย
เขาตามมากระทืบเราทีหลังไง บอกทางเสร็จเขาตามพวกมาบ้านจิกกี้อีกแล้วเนี่ย
ไหนครับ
นี่หลายหลังเลย เป็นผมเป็นหมู่บ้านเลยนี่หว่า นี่มันจิกกี้เคหะจิกกี้นี่หว่า
รวย
พี่ห้ามพูด อันนี้มันเราไม่รู้ด้วยไงเข้าใจป่ะ
กูไม่พูดไง ทำมือ
ไม่เรามานี้ใช่ไหม
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
สองพิธีกร
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ในสุดก็มาถึงนะครับ หอชมนก บินกันให้ควักเลยกูไม่รู้ชมตัวไหนก่อนเลยเนี่ยดูสิครับ บินกันให้ควักเลยครับนก บินกันเงียบสงบเลยครับ แหม เห็นแล้วครับบินหลายตัวเลยครับ แมงวันครับ นี่มันต้นกระถินหรือสตอวะ นี่สตอปะวะเนี่ย เฮ้ย นี่สตอปะวะ มึงรู้จักสตอปะ หอดูนกครับเป็นอาคาร3ชั้น เอียงซ้ายเล็กน้อย45องศาครับ เวลาเดินต้องใช้ความระมัดระวัง แต่ก็สวยดีนะ เห็นต้นไม้ทั้งนั้นเลย มีจิ้งจกด้วย
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่ง
ครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ถึงเวลาที่สุดท้ายแล้ว จะฝากผลงานอะไรบ้างครับคุณบาสตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่ครับกับทางทีวีตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ ทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้ฝากผลงานหน่อย
คิดไม่ออกครับ
มึงก็ชีวิตจริงมึงสิมึงคิดทำไมอ่ะ
ขอฝากร้านดอกไม้เย็นตะวันด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เลิกงัดตู้บริจาคยัง เลิกยัง ฮะ
เร็วครับเร็ว
เลิกแล้วแล้วน้องแต้วฝากผลงานเลยครับ
นะ
จะฝากผลงานอะไรกับทางบ้านช่วยติดตามอะไรบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ถ้าทุกคนอยากไปเที่ยวที่ต่างประเทศอย่าลืม สยามออเชอร์ค่ะ
โอ้โหมึงโฆษณาให้เขาเขาจ่ายอะไรพวกมึงเนี่ย อ่ะบอล
ตกงานครับไม่มีอะไรครับ
<laughs> ฝากอะไรครับ
ขนมข้าวต้มมัดอีเข
แล้วขอให้คุณพระคุ้มครองมึงด้วยนะครับ
ครับ
ครับบุญรักษาครับ
ครับ
ตาสว่างได้แล้วครับ ครับก่อนจากนี้ก็สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ วันนี้เรามากันทั้งหมด 3-4 ชั่วโมงแล้ว สนุกดี ไปดูหอชมนกไม่มีเหี้ยเลย <laughs> เจอแต่แมงวันบิน 3-4 ตัว ก็ดีครับดีครับ ถ้าใครว่างๆก็มาเที่ยวครับสวนนครศรีเขื่อนขันธ์พูดชื่อถูกไหม
อืมเขื่อนศรีขันธ์
ไอ้ศรีขันธ์มึงว่าชื่ออะไร
สี ไอเขื่อนสีขันนครไอสีขันสีนครเขื่อนขัน
เอา นะครับก่อนจากไปก็ สุดท้ายแล้วท้ายสุดก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณใครวะมากูก็จ่ายเงินเองนะเนี่ย เอาละ ขอบคุณต้นไม้นกอากาศดินฟ้า แล้วเจอกัน นะน้องกูคันละบาส จัดไป
ขอบคุณถังขยะสีเหลือง
บาย
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, the man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวเที่ยว
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแขกบอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบล็อกลุงอะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังชอบกระจุยกระจายเจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Wow! Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I want to see where you want to show me. You know?
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหนผลิตไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหมไม่เกินนะ3 วัน 7 วันพาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไงคนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกกันรู้สึกปลอดภัย
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
Enjoy myself. I like it.
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรี
I like it.
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปียาว
Oh, oh.
อยู่ยาวๆไปเลย
Man, I can't wait to come back again. Thank you for showing me everything. Thanks for showing me such a good time. Yes, sir! Wow! And when you see me come back again, me telling all my friends. Come to Thailand, me have plenty friends here. See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clots! <laughs>